สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของปู่วีครับพี่น้องนะครับ เดือดอีกแล้วครับทุกท่านครับ อ่าล่าสุดนะครับ เราก็ไปหงุดหงิดแล้วก็เราก็รู้สึกเครียดนะครับ ทุกท่านครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับอ่าล่าสุดเราก็โพสต์แบบซี่นะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ใจ ยกขึ้นสูงๆ แล้วบ่มักก็ไปตามทางที่ควรจะเป็น ขอบเขตมีไว้กั้นบ่ได้มีไว้ให้ล้ำเส้น และต่อไปจะเป็นคำตอบที่บ่มีคำเตือนซั่นพี่น้องนะครับ ก็คือว่าเตือนรอบนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อไปสิบ่เตือนอีกแล้ว อยากไปไสก็ไปประมาณนี้ครับทุกท่านครับ แต่เราก็บ่ได้เอ่ยชื่อนะครับว่าเป็นไผนะครับ เราก็ทิ้งปริศนาไว้แบบซี่นะครับ หลายคนหลายท่านก็เข้าไปคอมเมนต์สงสัยกันเยอะแยะมากมายนะครับ ว่าประเด็นนี้เนี่ยเราฟาดผู้ใดครับพี่น้องนะครับ หรือว่าเป็นน้องในค่ายหรือเปล่านะครับ หรือว่าน้องในวง หรือว่าเป็นทีมงานต่างๆ หรือไม่นะครับ แต่ว่าหลายคนหลายท่านเนี่ยก็คิดว่า หรือว่าเป็นน้องคอปเตอร์หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นครอบครัวหรือไม่นะครับ อันนี้ก็บ่ได้อ่าฟันธงนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าหลายคนสงสัยประเด็นเดิมครับทุกท่านครับ หลายคนหลายท่านก็บอกว่าอ่าใจเย็นๆเด้อปู่นะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอ่าถ้ามันล้ำเส้นหรือว่าลำบากใจก็ปล่อยเขาไปซะซั่นพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับว่าอ่า เอฟ ซี เนี่ยหมายถึงไผนะครับ แต่ว่าวงในอาจสิรู้แล้วนะครับ ทุกท่านครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเป็นหยังอีกน้อปู่นะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าใจเย็นๆเด้อมีทุกที่คนแบบนี้ อย่าไปใส่ใจปล่อยวางซั่นพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเป็นทุกหม่องเนาะคนแบบซี่เนี่ยอยู่นำยากซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าคนไม่มีสัมมาคารวะไม่รู้จักตัวเอง ก็ควรปล่อยเขาไปนะครับ ทุกท่านครับ นั่นแหละครับเกิดหยังขึ้นครับทั้งด้านของปู่วีนะครับเพิ่นก็หนักใจนะครับ หลายเรื่องหลายราวบ่ว่าสิเป็นดราม่านะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ เอฟ ซี นะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ บางคนก็บ่เข้าใจ บางคนก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าเราก็หนักใจอยู่นะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องคอปเตอร์แน่นะครับบ่ว่าจะเฮ็ดหยังก็รู้สึกว่า เอฟ ซี เนี่ยอ่าบางคนบางท่านก็คอยแซะคอยว่าซั่นพี่น้องนะครับ อันนี้เราก็หนักใจในตัวเราอยู่นะครับ ทุกท่านครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมนะครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกี่ยวกับไผแน่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ